ไม่เคยสัมผัสฮ่องกง feel นี้มาก่อนเลยค่ะ ได้นั่งดูดวงอาทิตย์ตกริมทะเล ดูกระเช้าที่ข้ามผ่านทะเล แถมยังได้ดูเครื่องบินลำโตโต ถูกใจเวลากับวายุสุดๆไปเลย ทริปนี้มิวพาเวลากับวายุมานั่ง Big Bus รถบัส 2 ชั้นเปิดประทุน route ใหม่ล่าสุด มาดูวิวฮ่องกงในมุมที่ไม่คุ้นตากันค่ะ route นี้จะวิ่งทัวร์เกาะลันเตา โดยจะเป็นแบบ Hop in Hop off ก็คือสามารถขึ้นลงตามจุดต่างๆ ได้ไม่จำกัดครั้งภายใน 1 วันตามรอบค่ะ โดยรถจะผ่านจุดขึ้นลงกระเช้านองปิง Four Points by Sheraton ฮ่องกงดิสนีย์แลนด์และโรงแรมทั้ง 3 โรงแรมในดิสนีย์แลนด์ค่ะ route นี้ยังขับผ่าน Aircraft Maintenance Area ติดสนามบิน ได้เห็นเครื่องบินลำโตถูกใจวายุสุดๆ ไปเลยค่ะ และเช็คแลบก๊กเป็นจุดจอดรถบัสที่ด้านหลังเป็นวิวทะเลและภูเขา แถมเด็กๆยังได้ดูกระเช้าที่ข้ามผ่านทะเลกันด้วยนะคะ ปิดท้ายด้วยการนั่งดูวิวดวงอาทิตย์ตกริมทะเลบรรยากาศนี่คือดีมาก ไม่เคยสัมผัสฮ่องกงในมุมนี้มาก่อนเลยค่ะ รอบรถช่วงเช้าจะมี 4 รอบ ช่วงบ่ายอีก 3 รอบ มิวมาช่วงบ่ายเพราะตั้งใจจะพาเด็กๆมาดูวิวดวงอาทิตย์ตกกันค่ะ บรรยากาศสวยมาก ถ่ายรูปเพลินมากค่ะ ใครมาฮ่องกงอย่าลืมพาเด็กๆมาสัมผัสฮ่องกงในมุมที่ไม่คุ้นตาแบบนี้กันนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ฮ่องกงแฟนคลับค่ะ